สูงวัยใจเกินร้อย
การเดินที่หมอแนะนำให้คนวัยเกษียณลองทำ รู้แล้วฝึกทำได้ทันที แค่สะดุดพรม ล้มครั้งเดียวต้องนอนอยู่กับที่เป็นเดือน คุณเคยได้ยินประโยคนี้ไหมคะสำหรับคนอายุเกิน 60 อย่างพวกเรา การล้มนี่มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆ เหมือนตอนหนุ่มสาวอีกต่อไปเลยนะ มันไม่ใช่แค่เจ็บตัว แต่มันเหมือนค่อยๆ พรากความมั่นใจของเราทีละนิดเลยค่ะ บางคนก็เริ่มไม่กล้าเดินเร็ว ไม่กล้าไปไหนไกล บางทีแค่จะลุกเข้าครัวเองยังไม่กล้าเลย แต่รู้ไหมคะ คนที่ยังเดินได้มั่นคงทุกวัน เขาไม่ได้โชคดีหรอก เขาแค่เดินให้ถูกวิธีเท่านั้นเอง วันนี้เลยอยากเล่าให้ฟังค่ะ เกี่ยวกับ 6 เทคนิคง่ายๆ ที่หมอเองยังแนะนำให้ผู้สูงวัยอย่างพวกเราได้ฝึกใช้ เพื่อจะได้ไม่ต้องเจอกับคำว่าล้มอีกเลยในชีวิตนี้ เวลาพูดถึงการล้ม หลายคนอาจนึกถึงแค่แผลถลอก หรือเจ็บนิดเจ็บหน่อย แต่กับวัยอย่างพวกเรานี่ไม่เหมือนกันเลยนะคะ บางทีล้มแค่ครั้งเดียว มันเปลี่ยนชีวิตไปตลอดเลยก็มี อย่างเพื่อนข้างบ้านฉันคนหนึ่งค่ะ ล้มตอนเดินไปเข้าครัวตอนเช้า แค่สะดุดพรมผืนเล็กๆ เท่านั้นเอง แต่ล้มแรงจนสะโพกหัก ต้องนอนโรงพยาบาลเป็นเดือนเลยค่ะ พอกลับมาก็เดินไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ฉันจำภาพนั้นได้ขึ้นใจเลยค่ะ แล้วมันก็ทำให้เริ่มกลับมาสังเกตตัวเองว่า เราเดินยังไงนะ เดินมั่นคงดีหรือยัง เพราะพออายุมากขึ้น ร่างกายเรามันเปลี่ยนไปโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยค่ะ เมื่อก่อนก็คิดว่าแค่เดินช้าๆก็พอ ไม่ต้องวิ่ง ไม่ต้องเร่งอะไร แต่พอได้คุยกับนักกายภาพบำบัด เขาก็บอกเลยนะคะว่า เดินช้าอย่างเดียวไม่พอหรอก ถ้าเดินผิดจังหวะ วางเท้าผิด ล้มได้เหมือนกันเลย แล้วฉันก็เพิ่งรู้ว่า คนที่เดินได้มั่นคง เขาไม่ได้แค่ระวังอย่างเดียวนะ แต่เขาฝึกวิธีเดินเอาไว้ จนกลายเป็นนิสัยเลยค่ะ เพราะงั้นก็เลยอยากมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง เพราะหลายคนไม่เคยมีใครบอกเลยว่า การเดินมันก็มีเทคนิคของมันเหมือนกัน บางคนอายุเท่าฉันเดินดูมั่นคงกว่าเยอะเลย ทั้งที่ดูเผินๆก็แค่เดินธรรมดา นั่นแหละค่ะ ที่มันน่าคิด ฉันก็เลยลองสังเกตตัวเองกับเพื่อนๆรอบตัว แล้วก็พบว่ามีอยู่ไม่กี่อย่างเท่านั้นค่ะ ที่คนไม่ค่อยล้มมักจะทำเหมือนๆกัน โดยที่คนทั่วไปไม่ค่อยสังเกตเห็นหรอก วันนี้ก็เลยอยากจะเล่าให้ฟัง 6 เทคนิคง่ายๆ ที่ไม่ต้องเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิต แค่ปรับวิธีเดินให้ถูก แล้วคุณจะรู้เลยว่า ไม่ล้มไม่ใช่แค่โชคดี หรือแค่กล้ามเนื้อแข็งแรง แต่มันคือวิธีที่เราฝึกกันได้จริงๆ ค่ะ ถ้าคุณสนใจอะไรแบบนี้นะคะ ฉันว่าคุณน่าจะชอบคลิปถัดๆไปที่เราทำไว้เลย เพราะมันคือสิ่งที่ตั้งใจรวบรวมไว้ให้พวกเราจริงๆ เลยค่ะ โดยเฉพาะคนที่ยังอยากเดินได้มั่นคง อยากใช้ชีวิตโดยไม่ต้องพึ่งไม้เท้าเร็วเกินไป บอกเลยค่ะว่า หัวข้อแบบนี้คนวัยเราห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ ไม่รู้ว่าคุณเคยสังเกตไหมคะว่า เวลาคนล้ม มันแทบไม่เคยเกิดเพราะเดินเร็วเกินไปหรอกนะคะ ส่วนมากจะเกิดตอนที่เราไม่ได้ระวังว่ากำลังเดินอยู่ต่างหาก คุณลองนึกภาพดูสิคะ ว่าเวลาเราเดินในบ้านตอนกลางคืน ไม่เปิดไฟ เดินผ่านพรม ผ้าเช็ดเท้า หรือแม้แต่รองเท้าแตะที่วางไว้ผิดที่ นั่นแหละค่ะ จุดเริ่มต้นของการล้มที่น่ากลัว เพราะพออายุเพิ่มขึ้น การตอบสนองของเรามันช้าลง ไม่ใช่ว่าเราเผลอ แต่มันคือร่างกายที่ไม่ยืดหยุ่นเท่าเดิมแล้ว คุณอาจจะคิดว่าแค่ล้มไม่น่าจะร้ายแรงใช่ไหมคะ แต่กับคนวัยเรา มันไม่ได้จบแค่เจ็บตัว เพราะผลกระทบมันมักตามมาแบบลูกโซ่ ล้มแล้วกลัวที่จะเดิน ล้มแล้วกล้ามเนื้ออ่อนแรง ล้มแล้วใช้ชีวิตไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ฉันมีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง เขาล้มเพราะสะดุดขอบพรมแค่ไม่กี่เซนติเมตร แต่พอล้มไปแล้วไม่ได้แค่กระดูกหักนะคะ แต่ใจเขาก็หักไปด้วย ไม่กล้าเดินเร็ว ไม่กล้าออกนอกบ้าน ใช้ชีวิตเหมือนคนป่วย ทั้งที่ก่อนหน้านั้นเขายังเดินไปตลาดทุกเช้าอยู่เลย จุดที่น่ากลัวที่สุดของการล้ม มันไม่ใช่แรงกระแทกหรอกค่ะ แต่มันคือความรู้สึกว่าเราทำอะไรไม่ได้เหมือนเดิมอีกแล้ว แล้วคนที่อยู่รอบข้าง บางทีก็ไม่เข้าใจว่าเรารู้สึกแย่แค่ไหนกับสิ่งเล็กๆ แบบนี้ ความกลัวมันกัดกินใจเราเงียบๆ จนวันหนึ่งเราเริ่มไม่อยากลุก ไม่อยากขยับ ไม่อยากเดินไปไหนเองเลย นี่แหละค่ะ ที่ฉันอยากย้ำกับคุณว่า การเดินของเราทุกวันนี้ไม่ควรมองข้าม ไม่ได้บอกให้คุณกลัวนะคะ แต่อยากให้คุณรู้ทันก่อนที่จะสาย เพราะการล้มของผู้สูงอายุมักไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุใหญ่โต แต่มันเกิดจากรายละเอียดเล็กๆ ที่เราไม่ทันมองเห็น คุณลองสำรวจร่างกายตัวเองตอนนี้ก็ได้ค่ะ ว่าตอนเดินเราวางส้นเท้าก่อน หรือวางเต็มเท้า เวลาเดินลงบันไดเรามั่นใจทุกก้าวไหม หรือเดินแบบกลัวๆชะเง้อไปข้างหน้าโดยไม่รู้ตัว เพราะถ้าคุณเคยมีอาการแบบนี้ แสดงว่าร่างกายคุณกำลังส่งสัญญาณเตือนบางอย่างแล้วค่ะ แล้วสิ่งที่เราจะคุยกันต่อไป มันอาจจะช่วยให้คุณเดินอย่างมั่นใจขึ้น เหมือนตอนที่เรายังแข็งแรงเต็มที่เลยก็ได้นะคะ สิ่งหนึ่งที่เพิ่งเข้าใจเมื่อไม่นานนี้ก็คือ การเดินของคนน่ะ มันไม่ใช่แค่ขยับขาไปข้างหน้าอย่างเดียวหรอกนะคะ มันคือการที่ทั้งตัวเราต้องทำงานประสานกัน ตั้งแต่หัวจดเท้าเลย ทั้งการส่งตัว แรงส่งจากสะโพก จังหวะการเหยียบ หรือแม้แต่จังหวะที่เรายกตัว มันมีผลทั้งหมดค่ะ เมื่อก่อนฉันไม่เคยคิดเลยนะ ว่าการเดินจะซับซ้อนขนาดนี้ จนวันหนึ่งได้ฟังนักกายภาพบำบัดพูดในงานของชมรมผู้สูงอายุ ท่านพูดว่า การเดินที่ปลอดภัยไม่ใช่แค่ไม่รีบ แต่ต้องเดินอย่างมีสติ และฝึกให้ร่างกายมันจดจำความมั่นคง โอ้โห ฟังแล้วสะอึกเลยค่ะ เพราะมันตรงกับตัวเองมาก ฉันเองก็เคยเป็นคนที่เดินลากเท้าไปมา คิดว่าแค่ไม่วิ่งก็น่าจะพอแล้ว แต่พอลองปรับเริ่มจากยกเท้าให้ชัดๆ วางส้นก่อน แล้วค่อยตามด้วยปลายเท้า มันรู้สึกมั่นคงขึ้นทันทีเลยค่ะ แล้วพอทำไปบ่อยๆ ก็กลายเป็นนิสัยโดยไม่รู้ตัว และที่สำคัญนะ ไม่เคยล้มอีกเลยตลอด 2 ปีที่ผ่านมา นี่แหละค่ะ ที่คนทั่วไปเขามักจะมองข้ามกันไป เพราะเราคิดว่าเราเดินมาตั้งแต่เด็ก ก็แปลว่าเราจะเดินถูกเสมอ แต่จริงๆ แล้วพออายุมากขึ้น ร่างกายมันเปลี่ยนเร็วมาก ถ้าไม่ปรับตามก็ยิ่งเสี่ยงค่ะ เทคนิคที่กำลังจะเล่าต่อไปนี้ ไม่ต้องไปซื้ออุปกรณ์ ไม่ต้องไปฟิตเนส ไม่ต้องมีครูมาจ้ำจี้จ้ำไช ขอแค่คุณรู้ไว้ แล้วค่อยๆ ปรับจากเรื่องเล็กๆ ในชีวิตประจำวันนี่แหละค่ะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทีละข้อ ไม่ต้องรีบเลยนะคะ ขอแค่คุณจำไว้อย่างเดียว การเดินที่มั่นคง มันฝึกกันได้ค่ะ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม ข้อแรกเลยนะคะ ลองฝึกวางส้นเท้าก่อนปลายเท้า ให้ติดเป็นนิสัย เวลาวางส้นก่อน ร่างกายจะรับน้ำหนักได้ดีกว่าเยอะเลยค่ะ เพราะส้นเท้าเป็นจุดที่มั่นคงที่สุด แล้วค่อยตามด้วยปลายเท้า มันก็จะต่อเนื่อง ดูนุ่มนวลกว่าการลงเท้าแบนๆ หรือเดินแบบลากเท้า ซึ่งนอกจากจะสะดุดง่ายแล้ว ยังทำให้ข้อต่อรับแรงกระแทกมากเกินไปอีกด้วย ถ้าคุณรู้สึกว่ายกเท้าไม่ค่อยขึ้น ลองฝึกเดินช้าๆ หน้ากระจกก็ได้นะคะ ดูเลยว่าเราวางเท้ายังไง หัวเข่าเกร็งไหม ไหล่ยกหรือเปล่า ปรับให้พอดีๆ แล้วเดินสบายๆ แบบมั่นคงไม่ต้องเกร็งค่ะ ข้อที่ 2 ใช้แขนช่วยเดินด้วยนะคะ คนที่กลัวล้มมักจะเดินแบบแขนแนบตัว ไม่ขยับเลย กลัวมากจนตัวเกร็งไปหมด แบบนั้นล้มง่ายกว่าที่คิดนะคะ ลองแกว่งแขนเบาๆ ตามธรรมชาติดูสิคะ ช้าๆ ไม่ต้องรีบ มันช่วยให้ร่างกาย balance ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ ฉันลองกับเพื่อนในกลุ่มชมรม เดินบนทางแคบๆ ดูกัน ใครไม่เกร็ง แขนแกว่งสบายๆ เดินได้มั่นคงกว่าชัดเลยค่ะ ข้อที่ 3 อย่าก้มแต่มองพื้นนะคะ ฉันเข้าใจว่าเรากลัวล้ม เลยชอบก้มดูเท้าตลอด แต่ยิ่งก้มมาก หลังเรายิ่งงอ คอเกร็ง แล้วศูนย์ถ่วงมันจะเสียค่ะ เสี่ยงล้มง่ายกว่าเดิมอีก ทางที่ดีมองให้ไกลไปสัก 1-2 เมตร กวาดสายตาไปเรื่อยๆ ให้สมองรับรู้ทางข้างหน้า จะได้เตรียมตัวได้ทันค่ะ การเดินที่ดีไม่ใช่การระแวดระวังตลอดเวลา แต่คือการเดินด้วยสมาธิและมั่นใจในจังหวะของตัวเองมากกว่าค่ะ พอเราเริ่มเดินได้มั่นคงขึ้นนะคะ ความรู้สึกในใจก็เปลี่ยนไปด้วย จากที่เคยกลัว เคยลังเลว่าจะเดินดีไหม มันกลับกลายเป็นความมั่นใจเล็กๆ ที่ค่อยๆ เติมเข้ามาทีละนิด ยังจำได้เลยค่ะ ตอนที่เริ่มฝึกใหม่ๆ ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรหรอก แค่คิดว่าลองทำดูจะเสียอะไรล่ะ แต่พอผ่านไปได้สักอาทิตย์ เริ่มรู้สึกจริงๆ ว่า เออ เราก้าวมั่นคงขึ้นนะ ไม่ต้องเอื้อมจับขอบโต๊ะเหมือนแต่ก่อน แล้วความกลัวที่เคยเกาะใจเรา มันก็ค่อยๆ จางลงไปด้วย นั่นแหละค่ะ สิ่งที่อยากบอกคุณคือ การล้มไม่ใช่โชคชะตา แต่มันป้องกันได้ แล้วเราก็ฝึกให้ตัวเองเดินได้มั่นคงขึ้นทุกวัน โดยไม่ต้องรอให้เกิดอะไรขึ้นก่อน คำว่าป้องกัน ฟังเผินๆ อาจดูธรรมดานะคะ แต่พอได้ลองจริงๆ ถึงได้รู้ว่ามันคือของขวัญที่เรามอบให้ตัวเองในทุกก้าว ไม่ใช่แค่เพื่อไม่ให้ล้ม แต่เพื่อให้ใจเราไม่ต้องกลัวว่าจะล้มต่างหาก การเดินดีไม่ได้แปลว่าแค่ไม่หกล้มนะคะ แต่มันคือการที่เรายังใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจ ยังไปตลาดเองได้ ยังไปเยี่ยมเพื่อนที่บ้านได้ ยังลุกเข้าครัวโดยไม่ต้องรอให้ลูกหลานมาประคอง แค่นี้ก็ถือว่าชีวิตยังดีมากแล้วค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฉันอยากให้คุณลองเก็บเทคนิคเล็กๆ พวกนี้ไว้ใช้ดู หรือถ้ามีใครในครอบครัวที่คุณห่วงอยู่ตอนนี้ ลองส่งคลิปนี้ไปให้เขาดูนะคะ บางทีสิ่งเล็กๆ แค่นี้อาจช่วยให้เขาไม่ต้องล้มสักครั้งในชีวิตเลยก็ได้ ท้ายที่สุดนี้แค่อยากบอกคุณว่าชีวิตของเรายังมีอีกหลายก้าวให้เดินต่อไป และทุกก้าวนั้นจะมั่นคงขึ้นแน่นอน ถ้าเราเริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ค่ะ ทุกครั้งที่ฉันเห็นเพื่อนๆ หรือคนวัยเดียวกัน กลับมายิ้มได้ เพราะเขาเดินได้เหมือนเดิมอีกครั้ง มันเป็นภาพที่ทำให้หัวใจอบอุ่นมากเลยนะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องของร่างกาย แต่มันคือความรู้สึกว่าเรายังมีคุณค่า เรายังไม่หายไปไหน ช่วงวัยของพวกเราอะไรก็ดูช้าลง เบาลง บางคนก็อาจเริ่มรู้สึกว่าต้องพึ่งพาคนอื่นมากขึ้น แต่แค่เรายังลุกขึ้นได้เอง ยังเดินได้ด้วยตัวเอง มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเรายังเป็นตัวเราอยู่ค่ะ คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหมคะ พอเริ่มเดินดีขึ้น เราอยากออกไปข้างนอกมากขึ้น อยากไปสวน อยากไปวัด อยากแค่ได้เดินเล่นตอนเช้าใต้แดดอ่อนๆ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องแข่งกับใคร แค่รู้สึกว่าวันนี้เรายังไปไหนเองได้ มันก็ทำให้ใจฟูแล้วค่ะ ถ้าวันนี้คุณจะเริ่มจากข้อใดข้อหนึ่ง แค่นี้ก็โอเคแล้วนะคะ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องครบทุกข้อหรอก ลองแค่ฝึกวางส้นเท้าก่อน หรือยืนรอ 3 วินาทีก่อนจะก้าว แค่นั้นก็เริ่มดีขึ้นได้แล้ว แต่อย่าหยุดเดินนะคะ เพราะถ้าเรายังเดินได้ แปลว่าเรายังมีทางให้ไป พอเราเริ่มเดินได้มั่นคงขึ้นนะคะ ความรู้สึกในใจก็เปลี่ยนไปด้วย จากที่เคยกลัว เคยลังเลว่าจะเดินดีไหม มันกลับกลายเป็นความมั่นใจเล็กๆ ที่ค่อยๆ เติมเข้ามาทีละนิด ยังจำได้เลยค่ะ ตอนที่เริ่มฝึกใหม่ๆ ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรหรอก แค่คิดว่าลองทำดูจะเสียอะไรล่ะ แต่พอผ่านไปได้สักอาทิตย์ เริ่มรู้สึกจริงๆ ว่า เออ เราก้าวมั่นคงขึ้นนะ ไม่ต้องเอื้อมจับขอบโต๊ะเหมือนแต่ก่อน แล้วความกลัวที่เคยเกาะใจเรา มันก็ค่อยๆ จางลงด้วย นั่นแหละค่ะ สิ่งที่อยากบอกคุณคือ การล้มไม่ใช่โชคชะตา แต่มันป้องกันได้ และเราก็ฝึกให้ตัวเองเดินได้มั่นคงขึ้นทุกวัน โดยไม่ต้องรอให้เกิดอะไรขึ้นก่อน คำว่าป้องกัน ฟังเผินๆ อาจดูธรรมดานะคะ แต่พอได้ลองจริงๆ ถึงได้รู้ว่ามันคือของขวัญที่เรามอบให้ตัวเองในทุกก้าว ไม่ใช่แค่เพื่อไม่ให้ล้ม แต่เพื่อให้ใจเราไม่ต้องกลัวว่าจะล้มต่างหาก การเดินดีไม่ได้แปลว่าแค่ไม่หกล้มนะคะ แต่มันคือการที่เรายังใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจ ยังไปตลาดเองได้ ยังไปเยี่ยมเพื่อนที่บ้านได้ ยังลุกเข้าครัวโดยไม่ต้องรอให้ลูกหลานมาประคอง แค่นี้ก็ถือว่าชีวิตยังดีมากแล้วค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฉันอยากให้คุณลองเก็บเทคนิคเล็กๆ พวกนี้ไว้ใช้ดู หรือถ้ามีใครในครอบครัวที่คุณห่วงอยู่ตอนนี้ ลองส่งคลิปนี้ไปให้เขาดูได้นะคะ บางทีสิ่งเล็กๆ แค่นี้อาจช่วยให้เขาไม่ต้องล้มสักครั้งในชีวิตเลยก็ได้ ท้ายที่สุดนี้แค่อยากบอกคุณว่าชีวิตของเรายังมีอีกหลายก้าวให้เดินต่อไป และทุกก้าวนั้นจะมั่นคงขึ้นแน่นอน ถ้าเราเริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ค่ะ ทุกครั้งที่ฉันเห็นเพื่อนๆ หรือคนวัยเดียวกันกลับมายิ้มได้ เพราะเขาเดินได้เหมือนเดิมอีกครั้ง มันเป็นภาพที่ทำให้หัวใจอบอุ่นมากเลยนะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องของร่างกาย แต่มันคือความรู้สึกว่าเรายังมีคุณค่า เรายังไม่หายไปไหน ช่วงวัยของพวกเราอะไรก็ดูช้าลง เบาลง บางคนก็อาจเริ่มรู้สึกว่าต้องพึ่งพาคนอื่นมากขึ้น แต่แค่เรายังลุกขึ้นได้เอง ยังเดินได้ด้วยตัวเอง มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเรายังเป็นตัวเราอยู่ค่ะ คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหมคะ พอเริ่มเดินดีขึ้น เราอยากออกไปข้างนอกมากขึ้น อยากไปสวน อยากไปวัด อยากแค่ได้เดินเล่นตอนเช้าใต้แดดอ่อนๆ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องแข่งกับใคร แค่รู้สึกว่าวันนี้เรายังไปไหนเองได้ มันก็ทำให้ใจฟูแล้วค่ะ ถ้าวันนี้คุณจะเริ่มจากข้อใดข้อหนึ่ง แค่นี้ก็โอเคแล้วนะคะ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องครบทุกข้อหรอก ลองแค่ฝึกวางส้นเท้าก่อน หรือยืนรอ 3 วินาทีก่อนจะก้าว แค่นั้นก็เริ่มดีขึ้นได้แล้ว แต่อย่าหยุดเดินนะคะ เพราะถ้าเรายังเดินได้ แปลว่าเรายังมีทางให้ไป ฉันเคยบอกหลานว่า ยายยังอยากเดินไปงานวัดเองนะลูก ไม่อยากให้ใครเข็นรถให้ ฟังดูเหมือนพูดเล่นนะคะ แต่จริงๆ แล้วมันคือความหมายทั้งหัวใจ เพราะต่อให้เราจะอายุมากแค่ไหน คนเราก็ยังอยากรู้สึกว่า ฉันยังดูแลตัวเองได้ เทคนิคทั้งหมดที่เล่าให้ฟังวันนี้ไม่ได้มาจากตำราไหนเลยค่ะ แต่มาจากชีวิตจริง จากประสบการณ์ของตัวเองและเพื่อนๆ ที่เคยล้ม เคยเจ็บ แล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่อีกครั้ง หวังว่าเพื่อนๆ จะได้อะไรกลับไปจากคลิปนี้นะคะ และถ้าวันไหนคุณรู้สึกว่าเดินได้มั่นคงขึ้น อย่าลืมหันมายิ้มให้ตัวเองด้วยนะ เพราะนั่นแหละค่ะ ไม่ใช่แค่คุณยังเดินได้ แต่มันคือสัญญาณว่าคุณยังไปต่อได้ค่ะ